สวัสดีค่ะ วิดีโอนี้อธิบายการรวมค่าความต้านทาน หรือพูดอีกอย่างคือหาค่าความต้านทานสมมูลระหว่าง2จุดใดๆที่เราสนใจ ถ้าหากตัวต้านทานต่อกันอยู่แบบอนุกรม จะทำให้ค่าความต้านทานมีค่าเพิ่มขึ้น การต่อแบบอนุกรมจะมีลักษณะดังรูปนะคะ คือถ้ามีแหล่งจ่ายมาต่อ จะมีกระแสไหลค่าเดียวผ่านตัวต้านทานที่อนุกรมกันอยู่ทุกตัว เราสามารถหาค่าความต้านทานสมมูล หรือ Equivalent resistance ได้ โดยการนำค่าความต้านทานทุกตัวมาบวกกัน ถ้าเรามีความต้านทาน R1 ต่ออยู่ระหว่างจุด A กับ B เราเอาตัวต้านทาน R2 มาต่ออยู่ระหว่างจุด A กับ B ด้วย จะได้ตัวต้านทาน R1 ขนานกับ R2 สังเกตดูถ้ามีแหล่งจ่ายมาต่อ จะมีกระแสไหล กระแสที่ไหลผ่าน R1 R2 จะไหลแยกออกจากจุดเดียวกันคือจุด A และไปรวมที่จุดเดียวกันคือจุด B นั่นคือเส้นทางที่ขนานกัน จะเริ่มต้นที่จุดเดียวกัน และมีจุดสิ้นสุดจุดเดียวกันนั่นเองค่ะ เมื่อตัวต้านทานขนานกันจะทำให้ความต้านทานลดลง หรืออีกความหมายหนึ่งคือนำไฟฟ้าได้มากขึ้น หากเรามีความต้านทาน N ตัวต่อขนานกันอยู่ สามารถคำนวณหาค่าความต้านทานสมมูล หรือ Equivalent resistance ได้ โดยเอาค่าส่วนกลับของความต้านทานทุกตัวรวมกัน รวมแล้วจะได้ค่าความนำสมมูลของวงจร และเมื่อหาส่วนกลับก็จะได้ค่าความต้านทานสมมูลของวงจรขนานออกมา มาดูตัวอย่างนะคะ เรามีตัวต้านทาน 4 ตัวต่อกันอยู่ดังรูป อยากทราบว่าค่าความต้านทานระหว่างจุด A และ B มีค่าเป็นเท่าไหร่ นั่นคือถ้าเราเอาโอห์มมิเตอร์มาวัดค่า จะได้ค่าเท่าไหร่นั่นเอง ลองนึกภาพมีกระแสปล่อยออกจากโอห์มมิเตอร์เข้ามาในวงจร กระแสจะไหลผ่านตัวต้านทาน 1 โอห์มมาถึงจุด X กระแสจะแยกไหลดังรูป ไปรวมกันที่จุด Y และไหลไปที่จุด B หรือขั้วลบของโอห์มมิเตอร์ จะเห็นว่ากระแสเส้นทางสีส้มไหลผ่านตัวต้านทานทั้ง 2 โอห์มและ 8 โอห์ม นั่นคือตัวต้านทาน 2 โอห์มต่ออนุกรมอยู่กับตัวต้านทาน 8 โอห์ม รวมกันจะได้ค่าเป็น 10 โอห์ม ดังนั้นเราสามารถใช้ 10 โอห์มแทน 2 โอห์มและ 8 โอห์ม เขียนวงจรใหม่ได้ดังภาพค่ะ จากนั้นให้ลองสมมุติว่ามีกระแสไหลเข้าวงจรจากจุด A เหมือนเดิมนะคะ เห็นว่าสีเขียวและสีส้มไหลออกจากจุดเดียวกันคือจุด X และไหลไปรวมกันที่จุดเดียวกันก็คือจุด Y นั่นคือ2เส้นทางนี้ขนานกัน คำนวณค่าความต้านทาน 10 โอห์ม ขนานกับ 10 โอห์ม ได้ 5 โอห์ม นำค่าที่คำนวณได้มาเขียนวงจรได้ตามรูปค่ะ หากเราสมมุติมีกระแสไหลเข้าที่จุด A ไปยังจุด B มีกระแสค่าเดียวไหลผ่านทั้ง 1 โอห์มและ 5 โอห์ม ดังนั้นตัวต้านทาน 2 ตัวนี้อนุกรมกัน ได้ค่าเป็น 6 โอห์ม นั่นคือระหว่างจุด A และ B มีความต้านทาน 6 โอห์ม มาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ มีตัวต้านทาน 8 ตัวต่อกันอยู่ดังรูป ต้องการทราบค่าความต้านทานสมมูลระหว่างจุด X และ Y การพิจารณาว่าตัวต้านทานในวงจรตรงไหนต่อขนานหรืออนุกรมกัน ให้นึกภาพมีกระแสไหลเข้ามาในวงจรณจุดที่เราต้องการวัดค่า ตัวอย่างนี้กระแสไหลเข้าที่จุด X ผ่านตัวต้านทาน 1 กิโลโอห์มมาที่จุด A ซึ่งมีตัวต้านทาน 2 กิโลโอห์ม 6 กิโลโอห์ม และ 3 กิโลโอห์มต่ออยู่ กระแสจะไหลแยกออกเป็น 3 เส้นทางดังเส้นสีเขียวไปยังจุด B ซึ่งมี 6 กิโลโอห์มต่ออยู่ 3 ตัว กระแสที่จุด B ไหลแยกออกเป็น 3 เส้นทางดังเส้นสีม่วง ไปรวมกันที่จุด C แล้วไหลผ่านตัวต้านทาน 10 กิโลโอห์มไปยังจุด Y จะเห็นว่าเส้นทางสีเขียว แยกออกจากจุดเดียวกันที่ A และไปรวมกันที่ B ดังนั้น 3 เส้นทางนี้ขนานกัน คำนวณค่า 2 กิโลโอห์ม ขนาน 6 กิโลโอห์ม ขนานกับ 3 กิโลโอห์ม ได้เท่ากับ 1 กิโลโอห์ม ลองสังเกตนะคะว่าค่าความต้านทานที่ขนานกันแล้วจะได้ค่าน้อยลง และมีค่าน้อยกว่าตัวต้านทานที่มีค่าน้อยที่สุดที่ขนานกันอยู่ จากตัวอย่างนี้ค่าตัวต้านทาน 2 กิโลโอห์ม 6 กิโลโอห์ม และ 3 กิโลโอห์ม มี 2 กิโลโอห์มเป็นค่าที่น้อยที่สุด ขนานแล้วได้ 1 กิโลโอห์ม ซึ่งมีค่าน้อยกว่า 2 กิโลโอห์ม เส้นทางสีม่วงแยกออกจากจุดเดียวกันที่จุด B และไปรวมกันที่จุด C ดังนั้น 3 เส้นทางนี้ขนานกัน คำนวณค่า 6 กิโลโอห์มขนานกัน 3 ตัวจะได้เท่ากับ 2 กิโลโอห์ม ลองสังเกตดูนะคะว่าถ้าค่าความต้านทานมีค่าเท่ากันมาขนานกัน เราจะได้ค่าเท่ากับค่าความต้านทานนั้นหารจำนวนตัวต้านทานที่ขนานกันอยู่ อย่างตัวอย่างนี้ 6 กิโลโอห์มขนานกัน 3 ตัว ก็จะได้ค่าเท่ากับ 6 กิโลโอห์มหาร 3 ก็คือเท่ากับ 2 กิโลโอห์มค่ะ เอาค่าที่คำนวณได้ไปเขียนวงจรใหม่ เพื่อที่จะได้ดูง่ายขึ้น เห็นว่าตัวต้านทานทั้งหมดต่ออยู่ในเส้นทางเดียวกัน นั่นคือต่อแบบอนุกรม คำนวณค่าความต้านทานสมมูลระหว่างจุด x y ก็จะได้ 14 กิโลโอห์ม